บทที่สามร้อยสี่สิบห้าสังหารวงแหวนที่เจ็ด สองร้อยคนในครั้งเดียว สวีหยุนคิดอยู่พักหนึ่งแล้วพูดว่าเอาล่ะไปเถอะแต่ใส่ใจเรื่องความปลอดภัยด้วย มันแปลกจริงๆไต้หลัวลี่ไปไหนแล้วเขาไม่ได้เห็นมานานมากแล้ว ฮัวอีเฮากล่าวว่าดูเหมือนเขาจะเคยพูดถึงดยุกมาก่อนเป็นไปได้ไหมที่เขาไปหาดยุก เขาทนความเหงาที่นี่ไม่ได้ สวีหยุนตกตะลึงแล้วทำไมเขาไม่ขอให้คุณไปกับเขาล่ะ ฮัวอีเฮายิ้มอย่างขมขื่นและพูดว่าบางทีเขาอาจกลัวที่จะถูกฉันทุบตี ใบหน้าของสวีหยุนดูแปลกๆเล็กน้อยแต่ดูเหมือนว่าเขาจะก้าวหน้าอย่างรวดเร็วเมื่อเร็วๆนี้ ฮัวอีเฮาเงยหน้าขึ้นพร้อมกับรอยยิ้มขี้เล่นบนริมฝีปากของเขาอะไรนะคุณจะลองดูไหม ไม่สวีหยุนอุทานแทบจะออกจากปาก ไม่ต้องพูดถึงเช่นไต้หลัวลี่ครั้งสุดท้ายที่ฮัวอีเฮาต่อยเธอที่ท้องตอนนี้เธอคิดดูแล้วท้องของเธอก็ยังเจ็บอยู่ ฮัวอีเฮายักไหล่และพูดด้วยความผิดหวังถ้าคุณเข้าร่วมด้วยฉันเชื่อว่าเขาจะทำงานหนักขึ้น ฉันจะไปแล้ว ถ้าเขากลับมาบอกเขาให้หยุดตามหาฉันหลังจากพูดอย่างนั้น เขาก็รีบเร่งเขาก้าววิ่งไปด้านข้างแล้วหายไปในความมืด แม้ว่าทหารที่ติดตามเขาจะอยากรู้ว่าเขากำลังทำอะไรอยู่แต่สวีหยุนก็ไม่ได้พูดอะไรและแน่นอนว่าไม่มีใครกล้าถาม การจำลองการใช้ทักษะวิญญาณเพื่อผสมผสานเข้ากับท้องฟ้ายามค่ำคืนฮัวอีเฮ่าบินสูงขึ้นไปบนท้องฟ้าบินไปยังเทือกเขาหมิงโต ขณะที่เขากำลังบินเขาก็อดไม่ได้ที่จะคิดว่ามันค่อนข้างลำบากที่จะกลับไปทันทีหลังจากกลับมา ฉันไม่รู้ว่าการโจมตีของดยุกเสือขาวจะไปได้ไกลแค่ไหนในครั้งนี้ เมื่อขึ้นไปในอากาศการตรวจจับทางจิตก็แพร่กระจายออกไปเหมือนตาข่ายขนาดใหญ่ ในไม่ช้าฮัวอีเฮ่าก็ค้นพบกองทหารจำนวนมากที่กำลังรุกคืบอยู่บนพื้น กองทัพออกมาเต็มกำลังจริงๆในครั้งนี้อย่างไรก็ตามสิ่งที่เขาเห็นในเวลานี้คือทหารธรรมดาจำนวนมากมาย ตามที่สวีหยุนกล่าวแปดในสิบกองพันปรมาจารย์วิญญาณของอาณาจักรชิงหลังได้มาถึงแนวหน้าของทิศตะวันตกแล้ว และอยู่ภายใต้การบังคับบัญชาแบรวมศูนย์ของเจ้าหญิงจิวจิ๋วเดาว่าพวกเขาควรจะเป็นคนแรกที่ไปด้านหน้า เมื่อเทียบกับวิญญาณนำทางทหารธรรมดาจะตายได้ก็ต่อเมื่อพวกเขาขึ้นไปเท่านั้น แต่พวกเขาสามารถฝ่าแนวป้องกันของอาณาจักรสุริยันจันทราได้จริงหรือ ขณะที่เขากำลังคิดทันใดนั้นฮัวอีเฮ่าก็เห็นว่าทิศทางของเทือกเขาหมิงโตสว่างขึ้นและแสงส่วนใหญ่ก็กระพริบ การต่อสู้เริ่มต้นขึ้นแล้วเหรอ หลังจากคิดอย่างใจเย็นฮัวอีเฮ่าก็เร่งความเร็วอีกครั้งเขาไม่ได้ตรงไปยังสถานที่ที่เกิดการสู้รบแต่ใช้ทางอ้อมเล็กน้อยและมุ่งหน้าไปยังขอบสนามรบ ในการต่อสู้ที่มีความเข้มข้นสูงเช่นนี้ทั้งสองฝ่ายทุ่มกำลังเป็นจำนวนมากและรีบเร่งไปข้างหน้าอย่างหุนหันพลันแล่น หากเขาถูกค้นพบทั้งศัตรูและตัวเราเองก็คงถือว่าเขาเป็นศัตรู ยิ่งระยะทางใกล้เท่าไรก็ยิ่งมองเห็นแสงได้ชัดเจนขึ้นและมีแสงมากมายส่องอยู่บนท้องฟ้า รัศมีแห่งแสงหมุนเวียนบานสะพรั่งอย่างต่อเนื่องด้วยแสงจ้า สี่ชั่วโมงต่อมาฮัวอี่เฮ่าบินไปยังตำแหน่งที่กำหนดไว้จากนั้นจึงค่อยๆคลี่การตรวจจับทางจิตออกและตรวจพบมันในทิศทางของสนามรบ แน่นอนว่าการต่อสู้ที่ดุเดือดที่สุดคือบนท้องฟ้ารังสีนำทางวิญญาณและปืนใหญ่นำทางวิญญาณจำนวนนับไม่ถ้วนแผ่รังสีของแสง ทำให้เกิดพายุพลังงานขนาดใหญ่ขึ้นบนท้องฟ้ามากจนการตรวจจับทางจิตของเขาไม่สามารถเจาะลึกได้ และเขาสามารถสังเกตได้จากระยะไกลเท่านั้นไม่เช่นนั้นเขาอาจตกอยู่ในอันตรายที่จะถูกฉีกเป็นชิ้น ฮ่าฮ่า เห็นได้ชัดว่านี่เป็นการต่อสู้ระหว่างปรมาจารย์วิญญาณและวิศวกรวิญญาณหลายพันคน ฉากอันงดงามนี้สามารถกล่าวได้ว่าเป็นตัวแทนของการเผชิญหน้าและการแข่งขันที่มีระดับความแข็งแกร่งสูงสุดในทั่วทั้งทวีป ขณะที่ตรวจจับจากระยะไกลฮัวอี่เฮ่าได้เข้าใกล้เทือกเขาอย่างระมัดระวังจากด้านข้าง ยิ่งระยะห่างมากเท่าไรการสังเกตก็จะยิ่งชัดเจนมากขึ้นเท่านั้น เพื่อลดการแทรกแซงที่เกิดจากความผันผวนของพลังวิญญาณที่แข็งแกร่งเขาได้เปิดดวงตาแห่งโชคชะตาจนเต็มที่ ดวงตาของฮัวอี่เฮ่าค่อยๆเผยให้เห็นความตกตะลึง สิ่งที่ทำให้เขาตกใจคือการป้องกันที่ตั้งขึ้นโดยอาณาจักรสุริยันจันทราในเทือกเขาหมิงโต เมื่อเขามาตรวจสอบก่อนหน้านี้แม้ว่าเขาจะมองเห็นบางส่วนเพราะเขาสามารถสังเกตได้จากระยะไกลเท่านั้น มันเป็นไปไม่ได้ที่จะเห็นพวกมันทั้งหมดเมื่อผู้นำวิญญาณไม่ได้สร้างความผันผวนของพลังวิญญาณ ในเวลานี้พลังของผู้นำทางวิญญาณเหล่านี้ปรากฏขึ้นและสิ่งที่ฮัวอี่เฮ่าเห็นคือจุดโจมตีมากกว่า สามพัน จุดที่พ่นปืนใหญ่อย่างต่อเนื่อง ส่วนใหญ่ประกอบด้วยปืนใหญ่นำทางวิญญาณและเสริมด้วยรังสีนำทางวิญญาณ ความแม่นยำของลำแสงนำทางวิญญาณนั้นสูงกว่าปืนใหญ่นำทางวิญญาณมากปรับง่ายกว่าและมีพลังการเจาะทะลุที่มากกว่า อย่างไรก็ตามระยะการโจมตีไม่สามารถเปรียบเทียบได้กับปืนใหญ่นำทางวิญญาณ ทั้งสองคนอาจกล่าวได้ว่ามีข้อได้เปรียบซึ่งกันและกันและเสริมซึ่งกันและกันปืนใหญ่ต่างโจมตีพวกมันจากระยะไกล และเมื่อปรมาจารย์บุกเข้าไปในระยะหนึ่งลำแสงวิญญาณจำนวนมากก็จะกวาดไปทั่ว จริงๆแล้วอาณาจักรสุริยันจันทราได้ติดตั้งอุปกรณ์นำทางวิญญาณจำนวนมากในเทือกเขาหมิงโต ฉันกลัวว่าอุปกรณ์นำทางวิญญาณทั้งหมดที่แต่เดิมเป็นของสามประเทศในทวีปโต้หลัวอาจไม่มากเท่ากับในเทือกเขาหมิงโตในเวลานี้ ฮัวอีเฮ่าแอบดีใจถ้าพวกเขาไม่ได้จุดชนวนโกดังขนาดใหญ่นั้นคงมีคนนำทางวิญญาณที่นี่เป็นสองเท่า โดยปกติแล้วจะต้องมีวิศวกรวิญญาณจำนวนมากเพื่อควบคุมเครื่องมือวิญญาณจำนวนมากเช่นนี้ อาณาจักรสุริยันจันทราได้เตรียมการอย่างเพียงพอในครั้งนี้ด้วยการสนับสนุนของเทคโนโลยีขวดนมปิดผนึก แม้แต่วิศวกรวิญญาณระดับต่ำก็สามารถใช้พลังของผู้นำทางวิญญาณระดับกลางได้ ตราบใดที่ขวดมีเพียงพอมันก็จะคงอยู่พลังทำลายล้างและความตายของมันจะเพิ่มขึ้นอย่างมากตามธรรมชาติ ในเวลานี้เทือกเขาหมิงโตเปรียบเสมือนเม่นขนาดยักษ์ย้ายสร้างหนามแหลมอย่างต่อเนื่องและไม่เคยปล่อยให้ใครเข้าใกล้ ในเวลาเดียวกันฮั่วอวี่เฮ่ายังค้นพบว่าการนำทางวิญญาณการตรวจจับในระดับสูงในอากาศได้ถอยกลับอย่างเห็นได้ชัด และอยู่ภายในระยะป้องกันอัคคีภัยของเทือกเขาหมิงโตพวกเขายังคงทำงานการตรวจจับให้เสร็จสิ้นแต่ระยะการตรวจจับลดลง สำหรับว่ามีวิญญาณการตรวจจับในระดับความสูงพิเศษนำทางสูงขึ้นไปบนท้องฟ้าหรือไม่ แม้แต่ฮั่วอวี่เฮ่าก็ไม่พบมันมาสักระยะหนึ่งแล้วสำหรับการตรวจจับในระดับความสูงพิเศษเขายังต้องมีสมาธิกับการค้นหาพื้นที่หนึ่งด้วย แต่เห็นได้ชัดว่าเขาไม่มีเวลานั้นในตอนนี้สำหรับเขาการปกป้องตัวเองและไม่ถูกค้นพบนั้นสำคัญกว่า การป้องกันของอาณาจักรสุริยันจันทรานั้นเข้มงวดในขณะที่กลยุทธ์และยุทธวิธีของอาณาจักรชิงหลัวก็เหมาะสมมากเช่นกัน อาณาจักรชิงหลัวได้ส่งปรมาจารย์วิญญาณอย่างน้อย ห้าพัน คนในครั้งนี้ แต่ในเวลานี้มีผู้เข้าร่วมในการโจมตีน้อยกว่าห้าร้อยคนอย่างไรก็ตามความแข็งแกร่งของคนห้าร้อยคนนี้มีอย่างน้อยเจ็ดวงแหวนหรือสูงกว่า วิญญาณศักดิ์สิทธิ์ห้าร้อยคนช่างเป็นการผสมผสานระหว่างความแข็งแกร่งที่น่าสะพรึงกลัวจริงๆในสถานการณ์แบบตัวต่อตัวแม้ว่าปรมาจารย์วิญญาณระดับที่เจ็ดสามคนจะอยู่ในช่วงที่กำหนดพวกเขาก็ไม่สามารถเป็นคู่ต่อสู้ได้ เมื่อการฝึกฝนของพวกเขาถึงระดับเจ็ดวงแหวนพวกเขาจะไม่คุกคามผู้นำทางวิญญาณธรรมดาอีกต่อไป มีเพียงพลังอันยิ่งใหญ่หรือการยิงที่เข้มข้นเท่านั้นที่พวกเขาจะได้รับอันตรายและปรมาจารย์ญาณเหล่านี้ไม่ได้โจมตีแบบสุ่มสี่สุ่มห้า แต่ยังคงทำการโจมตีแบบเจาะลึกต่อไปโดยกินน้ำสต๊อกจากขวดนมของอาณาจักรสุริยันจันทรา นี่เป็นวิธีที่ดีที่สุดในการต่อสู้อย่างไม่ต้องสงสัยมันกลืนกินคู่ต่อสู้อย่างต่อเนื่อง ในขณะที่ฝ่ายของเราเองใช้ความแข็งแกร่งอันทรงพลังของเจ็ดวงแหวนเพื่อลดการบริโภคให้มากที่สุด หากเป็นเช่นนี้ต่อไปปรมาจารย์ดวงวิญญาณของอาณาจักรสุริยันจันทราก็จะหมดแรงในที่สุด นอกจากนี้ปรมาจารย์วิญญาณจะใช้ไหวพริบในการโจมตีด้วยการตรวจจับวิญญาณในระดับสูงในอากาศ การทำลายหนึ่งในอุปกรณ์เหล่านี้สามารถลดขอบเขตการมองเห็นของอาณาจักรสุริยันจันทราได้เพียงไม่กี่จุด โดยไม่ต้องถามฮั่วอวี่เฮ่าสามารถเดาได้ว่ายุคเสือขาวและเจ้าหญิงจิวจิ๋วได้ค้นพบแล้วผ่านการทดสอบไฟนี้ว่าการเดาของไต้หลัวลี่นั้นถูกต้องอาณาจักรสุริยันจันทราไม่มีกองกำลังขนาดใหญ่ใดๆที่เข้ามาในอาณาเขตของชิงหลัว พวกเขายึดเอาเทือกเขามิงโตเป็นของตนเองและเปลี่ยนพวกเขาให้อยู่ในตำแหน่งป้องกัน ตอนนี้เมื่ออาณาจักรสุริยันจันทราได้เปิดการโจมตีแล้วเป้าหมายหลักของพวกเขาอยู่ที่ไหนไม่ต้องสงสัยเลยว่านี่คืออาณาจักรยานยานสวร สิ่งที่อาณาจักรชิงหลัดทำได้ในตอนนี้คือการทำทุกอย่างที่เป็นไปได้เพื่อฝ่าด่านปิดล้อมของอาณาจักรสุริยันจันทราบนเทือกเขาหมิงโต จากนั้นคุกคามบ้านเกิดของอาณาจักรสุริยันจันทราโดยตรง ด้วยวิธีนี้เท่านั้นจึงจะสามารถบรรเทาแรงกดดันได้ เห็นได้ชัดว่าอาณาจักรสุริยันจันทราคาดหวังสิ่งนี้แต่พวกเขาอาจไม่ได้เดาว่าอาณาจักรชิงหลัวจะมีปฏิกิริยาเช่นนี้ แต่เมื่อพิจารณาจากความแข็งแกร่งในการป้องกันในปัจจุบันอาณาจักรสุริยันจันทราได้ส่งกลุ่มวิศวกรวิญญาณอย่างน้อยสามกลุ่มมาที่นี่เพื่อดำเนินการ นอกจากนี้พวกเขาจะต้องติดตั้งที่ปรึกษาวิญญาณระดับต่ำจำนวนมากเพื่อขอความช่วยเหลือ อาศัยภูมิประเทศอันเอื้ออำนวยของเทือกเขาหมิงโตไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่อาณาจักรชิงโตจะถูกโจมตี เมื่อมองดูทางตันระหว่างทั้งสองฝ่ายฉันเกรงว่าผู้ชนะจะไม่ถูกกำหนดมาระยะหนึ่งแล้วหากไม่มีอาณาจักรสุริยันจันทรา กองทัพก็ค่อยๆกดขี่ไปทางชายแดนด้วยอุปนิสัยของดยุคเสือขาวที่รักทหารเหมือนลูกชายของตัวเอง ฉันเกรงว่าเขาจะไม่ใช้กลวิธีคลื่นมนุษย์เพื่อพุ่งไปข้างหน้าแบบตัวต่อตัวมันขึ้นอยู่กับปรมาจารย์ญาณ หากปรมาจารย์วิญญาณบุกทะลวงแนวป้องกันของอาณาจักรสุริยันจันทัน กองทัพของอาณาจักรชิงหลัวจะสามารถเดินทัพเข้าไปได้โดยตรงซึ่งเป็นกองทัพนับแสน เมื่อเข้าสู่อาณาจักรสุริยันจันทราหากกองทัพของอาณาจักรสุริยันจันทราอยู่ในแนวหน้า ของอาณาจักรวิญญาณสวรรค์ก็เป็นไปได้ที่กองทัพของอาณาจักรชิงหลัวจะเดินตรงเข้ามา ในสนามรบขนาดนี้พลังของแต่ละบุคคลมีขนาดเล็กมากสำหรับอาณาจักรสุริยันจันทรานั้น คู่มือการตรวจจับวิญญาณทั้งหมดจะต้องเปิดใช้งานอย่างเต็มที่และฮั่วอวี่เฮ่าไม่มั่นใจว่าเขาจะสามารถแอบเข้าไปได้ เขาสามารถสังเกตการเคลื่อนไหวข้างหน้าได้จากระยะไกลเท่านั้นอธิษฐานอย่างเงียบๆในฝั่งอาณาจักรชิงหลัวแทบจะไม่มีอุปกรณ์นำทางวิญญาณให้ต่อสู้กลับและระยะการโจมตีของปรมาจารย์วิญญาณนั้นมีจำกัดมาก แม้แต่สำหรับผู้ที่ทรงพลังในระดับ เก้าสิบ ก็ตามในเรื่องนี้ผู้นำทางวิญญาณมีข้อดีอย่างมาก ด้วยความแข็งแกร่งระดับชาติของอาณาจักรชิงหลัวหากอาณาจักรสุริยันจันทราทุ่มสุดตัว เพื่อพัฒนาอุปกรณ์นำทางวิญญาณตั้งแต่ช่วงสงครามศักดิ์สิทธิ์ครั้งแรกมันจะไม่ใช่สิ่งที่เป็นอยู่ในปัจจุบันอย่างแน่นอน ไม่เพียงแต่มีความคิดโดยธรรมชาติเท่านั้น ความอยู่ยงคงกระพันของปรมาจารย์วิญญาณไม่เปลี่ยนแปลงเนื่องจากสงครามครั้งนั้นในทางกลับกันมันได้รับการสนับสนุนมากยิ่งขึ้น ฉันหวังว่าสงครามครั้งนี้จะทำให้อาณาจักรชิงหลัวตื่นขึ้นในไม่ช้า แม้ว่าจะช้าไปสักหน่อยแต่ถ้าสามารถชนะสงครามได้ก็จะไม่สายเกินไป อาณาจักรชิงหลัวสังเกตเห็นความอ่อนแอของพลังการป้องกันของอาณาจักรสุริยันจันทราโดยธรรมชาติ และเริ่มค่อยๆมุ่งหน้าไปข้างหน้าโดยเพิ่มความกดดันต่อคู่ต่อสู้อย่างต่อเนื่อง สำหรับอาณาจักรสุริยันจันทรา การปิดล้อมของปืนใหญ่วิญญาณและรังสีวิญญาณก็แข็งแกร่งขึ้นอีกครั้งในทันใด บังคับให้ปรมาจารย์วิญญาณของอาณาจักรชิงหลัวกลับไป อย่างไรก็ตามหลังจากการปรับปรุงนี้ดูเหมือนว่าพวกเขาจะอ่อนแอลงและการยิงปืนใหญ่ของพวกเขาก็อ่อนแอลงด้วยซ้ำดูเหมือนว่าอาณาจักรชิงหลัวจะค่อยๆได้รับความได้เปรียบท้ายที่สุดแล้วพวกเขายังมีปรมาจารย์วิญญาณนับพันคนที่ยังไม่ได้เข้าร่วมในสนามรบ เมื่อปรมาจารย์วิญญาณระดับสูงที่นี่ได้รับความได้เปรียบอย่างเด็ดขาดจากนั้นปรมาจารย์วิญญาณทั้งหมดจะพุ่งไปข้างหน้า ไม่น่าจะเป็นปัญหาในการรีบลงไปตามแนวป้องกันของเทือกเขาหมิงโต ข้อดีของตำแหน่งทางภูมิศาสตร์นั้นไม่มีอะไรเลยสำหรับปรมาจารย์วิญญาณผู้ทรงพลัง อย่างไรก็ตามฮัวอีเฮาผู้ซึ่งเฝ้าดูการต่อสู้จากระยะไกลจู่ๆก็รู้สึกหดหู่เล็กน้อย เขามักจะรู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติและเขามีลางสังหรณ์ที่คลุมเครือ ลางสังหรณ์ของฉันอาจผิดหรือเปล่าดูเหมือนว่าอาณาจักรสุริยันจันทราไม่มีพลังงานเหลือที่จะต้านทานต่อไป พวกเขาถูกเรียกออกมาอย่างชัดเจนเพื่อปล่อยการโจมตีระยะไกลด้วยขุมพลังระดับเจ็ดวงแหวนจำนวนมาก ตราบใดที่หนึ่งในสามสามารถปลดปล่อยพลังโจมตีของพวกเขาได้ มันจะเป็นการโจมตีครั้งใหญ่ต่ออาณาจักรสุริยันจันทราในเวลานั้นมันจะเป็นไปไม่ได้สำหรับพวกเขาที่จะกลับมา ในขณะที่ฮัวอีเฮากำลังคิดทันใดนั้นเขาก็คร่ำครวญและร่างของเขาก็ล้มลงขณะลอยอยู่ในอากาศ ความรู้สึกกลัวที่อธิบายไม่ได้แพร่กระจายไปทั่วร่างกายของเขาทันทีการตรวจจับจิตภายนอกของเขาพังทลายในทันที ราวกับว่าโลกทั้งโลกถูกทำลายในทันทีเขาเปิดใช้งานพลังวิญญาณของเขาอย่างรวดเร็วเพื่อควบคุมร่างกายของเขา แต่ความตกใจยังคงทำให้เขาตัวสั่นอย่างควบคุมไม่ได้ นี่มันอะไรกัน เขาเคยสัมผัสได้ถึงรัศมีแบบนั้นที่ทำลายสวรรค์และโลกเพียงครั้งเดียวและนั่นคือตอนที่จักรพรรดิอสูรตี้เทียนโกรธแค้นอย่างมากต่อเมืองเชรค และพร้อมที่จะทำลายเมืองเชรคด้วยทุกวิถีทางแต่ครั้งนั้นพลังของตีเทียนยังคงมีอยู่ แต่ในขณะนี้ออร่าที่น่าสะพรึงกลัวที่จู่ๆก็ปรากฏขึ้นนั้นดุร้ายมาก แสงสีขาวพุ่งออกมาจากยอดเขาในเทือกเขาหมิงโตโดยไม่มีการเตือนล่วงหน้า แสงสีขาวนี้หนาพอๆกับถังเก็บน้ำและดูเหมือนจะไม่มีแรงผลักดันที่น่าประทับใจใดๆ สีซีดๆปรากฏขึ้นบนท้องฟ้า และกลายเป็นเสาไฟยาวนับพันเมตรที่กวาดออกไป นั่นมันแสงอะไรเช่นนี้ทันทีที่มันปรากฏขึ้นเวลาดูเหมือนจะหยุดนิ่งและไม่ว่าจะผ่านไปที่ไหนพื้นที่นั้นก็ถูกเปิดออกจนหมด อย่างไรก็ตามไม่มีแรงดูดที่รุนแรงซึ่งมักจะเกิดขึ้นหลังจากที่อากาศถูกแยกออกจากกันราวกับว่าพื้นที่ในอีกโลกหนึ่งถูกทำให้ตกใจโดยสิ้นเชิง มันเร็วมากจนไม่มีใครมีเวลาตอบสนอง การก่อตัวของปรมาจารย์วิญญาณระดับสูงที่ปราบปรามการป้องกันของเทือกเขาหมิงโต นั้นมีความหนาแน่นมากกว่าเมื่อก่อนมากและแสงสีขาวนี้ก็กวาดไปทั่วฝูงชนที่หนาแน่น โมฆะ หลังจากที่แสงสีขาวกวาดผ่านไปความรู้สึกแรกที่คุณได้รับคือมันว่างเปล่า มันเหมือนกับผ้าขี้ริ้วที่ถูกเช็ดไปทั่วท้องฟ้าทุกที่ที่มันผ่านไปทุกชีวิตก็กลายเป็นความว่างเปล่าและหายไปจากอากาศ นักบุญวิญญาณผู้ทรงพลังห้าร้อยคนและสูงกว่านั้นต่างปล่อยวิญญาณการต่อสู้ของพวกเขาออกมา และส่วนใหญ่ก็เตรียมที่จะใช้ทักษะวิญญาณอันทรงพลังของพวกเขาหลังจากที่แสงสีขาวนี้ถูกกวาดล้างออกไป เจ็ดวงแหวนมากกว่าสองร้อยตัวก็จากไปตลอดกาลโดยไม่เหลือร่องรอย ฮั่วอีเฮ่าอ้าปากกว้าง เขาไม่เคยคิดเลยว่าลางสังหรณ์ที่เป็นลางไม่ดีของเขาจะนำมาซึ่งภัยพิบัติร้ายแรงในครั้งนี้ แสงสีขาวนั้นแสงสีขาวที่เพิ่งแวบวับไปมันคืออะไร มันจะแย่มากมันน่ากลัวมากถึงแม้จะมีความแข็งแกร่งทางจิตแต่เขาก็ยังไม่มีเวลาตอบสนอง ใช่ถ้าแสงสีขาวกวาดไปในทิศทางของเขาเขาคงจะจบลงเหมือนกับผู้เชี่ยวชาญระดับเจ็ดวงแหวนโดยไม่มีการต่อต้านใดๆเพียงแค่ถูกทำลายล้าง ไม่เพียงเท่านั้นรังสีนำทางวิญญาณและลูกกระสุนปืนใหญ่นำทางวิญญาณที่รีลงเมื่อสักครู่นี้ จู่ๆก็ปะทุขึ้นราวกับระเบิดพลังงานนั้นดุร้ายกว่าเดิมเกือบจะโจมตีปรมาจารย์วิญญาณระดับสูง ของอาณาจักรชิงหลัวที่เฉื่อยชาไปแล้วจนแทบบ้าคลั่ง ทันใดนั้นกองทัพอันทรงพลังของปรมาจารย์วิญญาณห้าร้อยคนก็พังทลายลงแทบจะในทันทีและหนีไปทันใดนั้นอากาศก็แจ่มใส ฮั่วอีเฮ่าไม่ได้คาดหวังพลับดังกล่าวเขายังคงพึ่งพาความจริงที่ว่าเขาได้สำรวจเทือกเขาหมิงโต สถานการณ์ในอาณาจักรชิงหลัวในเวลานี้ยิ่งเป็นไปได้มากขึ้น ใช่แล้วอาณาจักรชิงหลัวถูกหลอกอีกครั้งอีกครั้ง จุดอ่อนทั้งสองของลูกกระสุนปืนใหญ่นำทางวิญญาณ และรังสีนำทางวิญญาณในตอนนี้ล้วนเป็นวิธีหลอกให้พวกเขาตกหลุมพราง เมื่อพูดถึงการต่อสู้กับผู้ให้คำปรึกษาด้านวิญญาณอาจกล่าวได้ว่าอาณาจักรชิงหลัวไม่มีประสบการณ์ พวกเขาไม่มีโอกาสหรือประสบการณ์กับตำแหน่งป้องกันที่ประกอบด้วยผู้นำทางวิญญาณทั้งหมด หลังจากถูกดึงดูดแล้วผู้นำทางวิญญาณที่ทรงพลังที่สุดของคู่ต่อสู้ได้สังหารกองทัพนำทางวิญญาณ ที่แข็งแกร่งที่สุดมากกว่าสองในห้าในการโจมตีครั้งเดียวการโจมตีครั้งนี้สร้างความเสียหายให้กับอาณาจักรชิงหลัวอย่างมาก การฝึกฝนเจ็ดวงแหวนนั้นยากแค่ไหนในขณะนี้วิญญาณวิสุทธิชนสองร้อยคนจากโลกนี้ไปตลอดกาล พวกเขาไม่ได้สร้างอันตรายใดๆให้กับศัตรูด้วยซ้ำและเพิ่งจากไปไม่ใช่เรื่องยากที่จะเข้าใจแต่เป็นเรื่องยากที่จะยอมรับอย่างแน่นอน ฮั่วอีเฮ่าอ้าปากกว้างและไม่สามารถส่งเสียงได้เป็นเวลานานความกลัวที่อธิบายไม่ได้แบบนั้นยังคงผุดขึ้นในใจฉัน เขารู้สึกว่าเขาใกล้จะตายมากกว่าหนึ่งครั้งแต่ครั้งนั้นจะต้องมีกระบวนการอยู่เสมอ แต่ตอนนี้เมื่อแสงสีขาวซีดส่องผ่านเขาไม่รู้สึกถึงกระบวนการเลยโชคดีที่แสงไม่ส่องมาทางเขา ไม่เช่นนั้นเขาจะไม่มีความสามารถในการคิดต่อไปและจะจากโลกนี้ไปตลอดกาล หลังจากความเกียจคร้านชั่วครู่ก็มีลมหายใจเฮือกใหญ่สมองของเขาฟื้นคืนความสามารถในการคิด และความกลัวในดวงตาของฮัวอีเฮ่าค่อยๆกลายเป็นความตกใจ บางทีทหารของอาณาจักรชิงหลัวไม่สามารถเดาได้ว่าแสงสีขาวซีดนั้นคืออะไร แต่เขาจำได้เพราะเขามีอาจารย์ชื่อเซียนซือเหวินเขาเป็นหัวหน้านักวิจัยของหอหมิงเต๋อ เซียนซือเหวินเคยบอกกับฮัวอีเฮ่าว่าปัจจุบันมีปรมาจารย์วิญญาณที่ทรงพลังที่สุดเพียงไม่กี่คนในอาณาจักรสุริยันจันทรา หนึ่งในนั้นคือเยี่ยอี้หลินซึ่งฮัวอีเฮ่าเคยเผชิญหน้ามาก่อนในแง่ของความแข็งแกร่งโดยรวม เขาอยู่ในอันดับที่สามในบรรดาที่ปรึกษาวิญญาณของอาณาจักรสุริยันจันทรา เขาเป็นผู้ทรงพลังที่แม้แต่ระดับ เก้าสิบห้า ก็ไม่สามารถเอาชนะได้ อย่างไรก็ตามยังมีปรมาจารย์วิญญาณหลายคนในอาณาจักรสุริยันจันทราที่สามารถค่อนข้างใกล้ชิดกับเยี่ยอี้หลินรวมถึงจิงหงเฉิน ก่อนเยี่ยอี้หลินมีผู้ให้คำปรึกษาด้านวิญญาณสองคนแต่ความแข็งแกร่งของพวกเขาไม่มีใครเทียบได้ ในหมู่ผู้ให้คำปรึกษาด้านวิญญาณระดับเก้าทั้งหมด แม้แต่ชายที่แข็งแกร่งอย่างเยี่ยอี้หลินก็ยังทักทายพวกเขาด้วยความเคารพอย่างมากเมื่อเขาเห็นคนสองคนนั้นราวกับว่าเขาเป็นครู เหตุใดอาณาจักรสุริยันจันทราจึงกล้าแสวงหาผลประโยชน์จากลัทธิพระวิญญาณบริสุทธิ์ เซียนซือเหวินได้สรุปตั้งแต่ต้นว่าเป็นเพราะอาณาจักรสุริยันจันทรามีความมั่นใจในหลักฐานของตนเอง หรืออีกในหนึ่งเป็นเพราะอาณาจักรสุริยันจันทรามีความมั่นใจในนายวิญญาณของพวกเขา และในบรรดาที่ปรึกษาด้านจิตวิญญาณที่ให้ความไว้วางใจแก่ราชวงศ์จักรพรรดิแห่งสุริยันจันทราทั้งสองคนนี้คืออติงไห่เซินเจิ้นตัวจริง ในบรรดาสองคนนี้ปรมาจารย์วิญญาณอันดับหนึ่งมีอายุมากกว่าหนึ่งร้อยแปดสิบปีในปีนี้ มีเพียงจักรพรรดิแห่งอาณาจักรสุริยาจันจันและมกุฎราชกุมารเท่านั้นที่รู้ว่าเขาอาศัยอยู่ที่ไหนและมีคุณสมบัติที่จะพบเขา และปรมาจารย์วิญญาณผู้ทรงพลังคนนี้ภักดีต่อราชวงศ์เท่านั้นมันเป็นปรมาจารย์ของหอหมิงเต๋อเมื่อสองรุ่นก่อน แม้แต่เซียนซือเหวินก็ไม่เคยเห็นเขาจริงๆ แต่มีตำนานเกี่ยวกับเขาอยู่เสมอในโลกปรมาจารย์วิญญาณของอาณาจักรสุริยันจันทรา บุคคลที่มีอำนาจนี้เป็นที่รู้จักในนามบุคคลที่ใกล้เคียงที่สุดกับปรมาจารย์วิญญาณระดับที่สิบ ในหัวใจของปรมาจารย์ญาณปรมาจารย์วิญญาณระดับที่สิบคือบุคคลที่ใกล้ชิดกับเทพเจ้ามากที่สุด ปรมาจารย์วิญญาณคนนี้ครอบครองหนึ่งในเครื่องมือวิญญาณที่ทรงพลังที่สุดในอาณาจักรสุริยันจันทราในปัจจุบัน และแม้แต่ในทวีปโต้หลัวทั้งหมดเขาใช้เวลา สามสิบสอง ปีกว่าจะบรรลุความสยองขวัญนี้ อุปกรณ์นำทางวิญญาณนี้ทำให้เขาไปถึงจุดสุดยอดของการนำทางวิญญาณทำให้ทุกคนชื่นชมและบูชาเขา ด้วยอุปกรณ์นำทางวิญญาณนี้เขาได้สร้างตำแหน่งสูงสุดของเขาในโลกแห่งการนำทางวิญญาณ ของอาณาจักรสุริยันจันทันตราบใดที่เขายังมีชีวิตอยู่หัวหน้าคณะรัฐมนตรีของวังก็จะใช้ชื่อของเขาเสมอ อุปกรณ์วิญญาณนั้นเรียกว่าเทพเจ้าแห่งความตาย ใช่แล้วมันเรียกว่าความตายเมื่อยมทูตปรากฏตัวดวงอาทิตย์และดวงจันทร์ก็สูญเสียแสงสว่าง อุปกรณ์นำทางวิญญาณของเทพเจ้าแห่งความตายมีเพียงหน้าที่เดียวเท่านั้น คือปล่อยแสงแห่งความตายด้วยระยะการโจมตี ห้าพัน เมตรอาจเป็นท้องฟ้าหรือพื้นดินก็ได้ นับตั้งแต่การมาถึงของความตายไม่เคยมีสิ่งมีชีวิตหรือสสารใดๆที่ยังคงมีอยู่ต่อไปหลังจากแสงแห่งความตายถูกกวาดล้างออกไป ดังนั้นแสงแห่งความตายจึงถูกเรียกว่าแสงแห่งการทำลายล้างชั่วนิรันดร์ไม่มีใครรู้ว่าเทพเจ้าแห่งความตายมีหน้าตาเป็นอย่างไร และไม่มีใครเคยเห็นเทพแห่งความตายผู้อุทิศตนของอาณาจักรสุริยันจันทราผู้ซึ่งได้รับฉายาว่าเครื่องมือแห่งวิญญาณนี้เมื่อเขาใช้มัน แม้แต่ชุมชนปรมาจารย์วิญญาณของอาณาจักรสุริยันจันทราก็เคยคาดเดาว่ายมทูตนี้มีอยู่จริงหรือไม่ อย่างไรก็ตามเขาเป็นหัวหน้ารัฐมนตรีในวังมาโดยตลอดและไม่เคยเปลี่ยนแปลง ชื่อของเขาถูกแทนที่ด้วยเทพเจ้าแห่งความตายโดยผู้คนในอาณาจักรสุริยันจันทัน แสงสีขาวแสงสีขาวซีดแสงมรณะ นอกเหนือจากแสงแห่งความตายแล้วฮัวอีเฮ่าไม่สามารถนึกถึงเครื่องมือวิญญาณอื่นใดที่สามารถสร้างพลังดังกล่าวได้ ไม่เพียงแต่เจ็ดวงแหวนเท่านั้นแต่แม้แต่ผู้ที่มีระดับแปดวงแหวนก็ไม่สามารถอยู่รอดได้หลังจากถูกแสงดังกล่าวพัดพาไป ส่วนระดับเก้าสิบเก้าสามารถทนต่อแสงแห่งความตายได้หรือไม่ฮัวอีเฮ่าก็ไม่รู้ แต่เพียงลมหายใจที่ปล่อยออกมาจากแสงแห่งความตายก็ทำลายการรับรู้ทางจิตของเขาและสั่นสะเทือนทะเลแห่งวิญญาณ หากพลังแห่งโชคชะตาไม่ปกป้องเขาทะเลวิญญาณของเขาคงจะแหลกสลายไป แสงแห่งความตายไม่ได้เป็นเพียงการโจมตีด้วยพลังวิญญาณธรรมดาธรรมดาเท่านั้น แต่ยังประกอบด้วยความคิดทางจิตวิญญาณที่แปลกประหลาดอย่างยิ่ง พลังประเภทนี้เกินกว่าคำตัดสินของฮัวอีเฮ่ามากความรู้สึกเมื่อกี้ฝังอยู่ในใจของเขาแต่เขารู้ว่าเขาไม่กล้าคิดเกี่ยวกับมัน คู่มือวิญญาณอันดับหนึ่งในแผ่นดินใหญ่สมควรได้รับจริงๆฮัวอีเฮ่าไม่เคยคาดหวังว่าอาณาจักรสุนสัตสินจันทราจะเชิญเทพแห่งความตายและมาอาศัยอยู่ในเทือกเขาหมิงโต แม้แต่เซียนซือเหวินก็รู้เพียงเรื่องนี้เกี่ยวกับวัสดุเมล็ดสำหรับอุปกรณ์นำทางวิญญาณแห่งความตาย ไม่ต้องพูดถึงคนอื่นๆไม่มีใครรู้ว่าจะปล่อยราคาเท่าไหร่และไม่มีใครรู้ว่าจะปล่อยได้กี่ครั้งหรือหน้าตาจะเป็นยังไง อย่างไรก็ตามฮัวอีเฮ่าเพิ่งได้เห็นความหายนะที่มันนำมา มันแย่มากมันแย่มากจริงๆถึงตอนนี้จิตใจของฮัวอีเฮ่ายังคงสั่นเล็กน้อย การรุกทั้งหมดของอาณาจักรชิงหลัวได้หยุดลงแล้วในระยะไกล กองทัพอาณาจักรชิงหลัวได้เข้าประจำการแล้ว แต่ไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆไม่มีความตั้งใจที่จะก้าวไปข้างหน้า ฮัวอีเฮาสามารถเดาได้โดยไม่ต้องถามว่ากองบัญชาการทหารของอาณาจักรชิงหลัวจะต้องตกอยู่ในความสับสนวุ่นวายยอในเวลานี้ ปรมาจารย์วิญญาณระดับเจ็ดวงแหวนมากกว่าสองร้อยคนถูกสังหารในการต่อสู้ครั้งนี้หนักเกินไป ที่สำคัญกว่านั้นแรงผลักดันอย่างล้นหลามของกองทัพของอาณาจักรชิงหลัวพ่ายแพ้ด้วยแสงแห่งความตาย ไม่ว่าศรัทธาของคุณจะแข็งแกร่งแค่ไหนก็ไม่สามารถแข่งขันกับแสงแห่งความตายที่น่าสะพรึงกลัวได้ แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่ใครก็ตามจะมีความมั่นใจในการเอาชีวิตรอดจากการโจมตีของแสงนั้น ฮัวอีเฮ่าไม่ได้ทำและเขาเชื่อว่าระดับเก้าสิบก็ไม่มีเช่นกัน อาณาจักรสุริยันจันทราเจ้าเล่าจริงๆการจัดวางยุทธวิธีแบบนี้คำนวณทุกอย่างอย่างสุดขั้ว พวกเขาไม่กลัวว่าแผนการสมรู้ร่วมคิดของพวกเขาจะถูกค้นพบโดยอาณาจักรชิงหลัวจริงๆแล้ว แผนการสมรู้ร่วมคิดนี้เสร็จสมบูรณ์แล้วเมื่ออาณาจักรชิงหลัวเริ่มส่งกำลังเสริม ขั้นตอนต่อไปคือการดูว่าอาณาจักรชิงหลัวจะถูกหลอกนานแค่ไหนอาณาจักรสุริยันจันทราได้ตั้งตำแหน่งที่นี่ตั้งแต่เนิ่นๆ และเทพแห่งความตายปรมาจารย์วิญญาณอันดับหนึ่งของทวีปซึ่งใกล้เคียงกับระดับที่สิบอย่างไม่มีสิ้นสุดก็เป็นผู้รับผิดชอบเป็นการส่วนตัว หากอาณาจักรชิงหลัวดำรงอยู่ในระดับเก้าสิบเก้าพวกเขาอาจจะยังกล้าที่จะพยายามต่อไป แต่พวกเขาจะทำได้หรือเปล่าพวกเขาไม่ได้จำนวนระดับเก้าสิบเก้าในทวีปปัจจุบันสามารถนับได้ด้วยมือเดียว ในหมู่พวกเขาขั้นสุดยอดที่แท้จริงเพียงผู้เดียวที่รู้จักคือเทพมังกรโต้หลัวหลงเสี่ยวเหยา รวมถึงตู้ปูสือและผู้เฒ่าเสวียนพวกเขาต่างก็ใกล้ชิดกับระดับเก้าสิบเก้ามาก เทือกเขามิงโตได้กลายเป็นช่องว่างที่ผ่านไม่ได้สำหรับอาณาจักรชิงหลัวหลังจากการระเบิดครั้งนี้ ไม่มีทางที่จะไปไกลเกินไปแล้วอีกฝั่งล่ะจะเกิดอะไรขึ้นกับอาณาจักรยานยานสวอนในอีกด้านหนึ่ง ฮัวอีเฮ่าค่อยๆหลับตาดูเหมือนว่าเขาจะได้เห็นฉากของอาณาจักรยานยานสวอนที่ถูกโจมตีและบุกรุกโดยอาณาจักรสุริยันจันทรา เมื่ออาณาจักรวิญญาณสวรรค์ถูกทำลายอาณาจักรสุริยันจันทราจะเริ่มการโจมตีอาณาจักรชิงหลัว จากทั้งสองฝ่ายในเวลาเดียวกันค่อยๆตระหนักถึงเป้าหมายในการรวมทวีปให้เป็นหนึ่งเดียว อาณาจักรชิงหลัวเป็นแผนการที่ดีจริงๆข้อดีของการชี้นำวิญญาณกำลังถูกใช้อย่างเต็มที่โดยพวกเขา